แล้วแม่มาไหนครับ
สวัสดีค่ะ
มันบ่ไป ทางมาเหล็กมานั่นน่ะมา มาดู
อืม
ร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์จ้า
ปั๊บก็ได้เสียบบ่
วันนี้เราก็เปิด
เสียบแล้วเว้ย
มันคือบ่หมุนอ่ะ
วันนี้เราก็เปิดร้านแล้วนะครับป้าแค่มาเสียบเนาะ
<laughs>
อ้าว
แล้วใครจะขายกำไรแทนหนูล่ะให้หนูขายตะกร้า
เออเดี๋ยวพี่ดูแลให้
น้องอะไร
ตอนนี้นะคะเราก็ได้บดโครงไก่แล้ว มาเอาเก้าอี้เล็กนี่ไปนั่งอ่ะ <laughs> เนี่ยนั่งนี่ก็ได้นี่หนูน่ะ
ไม่ง่ายเนาะ
เหรออ่ะ
หาได้
อันนี้ก็แม่ค้าจิ๋ว
บ้าน
นี่หนูซ่อนซ่อนตัว
เดือนหนึ่งมีสามฤดูครับ ข้างในฝนข้างในลมข้างในห้อน อยากได้กันมาก ไปแบบช่วงวันเสาร์ พออยู่บ้านเขาก็ขายได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาอยากไปแบบ ไปโปรโมทร้าน ใช่ไหม ให้คนแบบสุดเขาหัวว่าเขา ครับ แม่ก็เป็นแฟนคลับด้วยนะครับ ดูคลิปทุกวันเลย
แกเนี่ยสาสารหลักเมืองเนี่ยคอยสาสารหลักเมืองละแก
โอ้น่าเจียแค่เนี่ย
อ๋อ
ในเมืองอ่ะ
โอ้
อ๋อแม่อยู่ในเมืองแม่อยู่นาแกนะคะ
เขาไหวปะครับแม่
นี่กระเป๋าหนู
อืมเหมือนชาวดอยเลย
ที่เขาไกลมาเนี่ย
เด็ดดอย
ยืดอ่ะ ยืดยืดยืด อร่อยด้วยนะ
อืม
เคี้ยวสนุกด้วยนะ เห็นไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วหัวใจ หัวใจเลยสับเอาตื้อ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  อันนี้ไม่ค่อยเหมือน อุ้ยหนูมีกระดองเต่า
นี่นะคะเราก็ทอดโอ้โห
โฆษณาขายตะกร้าแล้วอย่าไปนั่งมันลูก
น่องใหญ่น่องใหญ่
ไม่ได้นั่ง
เนี่ย
โฆษณาขาย
สวยงาม ร้อนเลยไม่ร้อนก็เสียทำไม
อันนี้ปีกโบนได้ขายแล้ว โอ้โหอันนี้โครงไก่โครงไก่ไปหลายโครงแล้วนะคะ โอ้โหเหลือน่องติดสะโพกค่ะทุกคน
ลูกค้าเขาก็เห็นแล้วไปดีอยู่จังสัน เห็นไหมค่ะ
ตอนนี้เรากำลังกำลังจัดร้านกันอยู่นะคะข้าวเหนียวไก่ทอดร้อนๆจ้า โอ้โหน่ากินมากเลยจ้า อืมนะคะก็แบบ เปิดร้านแล้วนะคะไก่ทอดไหมคะไก่ทอดอร่อยๆจ้า ร้อนๆใหม่ๆเลยนะคะ บรรยากาศที่ตลาดคนก็มากันเยอะแล้วนะคะโอเคขอบคุณที่ให้การรับชมเด้ออย่าลืมมาอุดหนุนร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ด้วยจ้า